สวัสดีครับ ผมนายเบนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องนะครับ คุณธรรมในชีวิตประจำวันนะครับ เป็นช่องที่จะนำทุกท่านมาทำความรู้จักทำความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมที่เป็นสากลนะครับ ที่ทั่วโลกเขาใช้กันนะครับ ในชีวิตประจำวันเพื่อฝึกฝนตัวเราเองนะครับ ให้เป็นคนมีคุณธรรมนะครับ ฝึกฝนที่ตัวเราเองให้มีคุณธรรม สุดท้ายแล้วเราก็จะได้สังคมที่มีคุณธรรม เป็นสังคมที่น่าอยู่นะครับ มาร่วมนะครับ ฝึกฝนคุณธรรมในตัวของเราไปด้วยกัน ที่ช่องคุณธรรมในชีวิตประจำวันครับ ฝากช่วยแชร์นะครับช่องให้กับคนที่ท่านรักนะครับ คนที่ท่านรู้จักให้แชร์ให้กับเพื่อนๆ เพื่อที่เราจะได้มาร่วมนะครับ ฝึกฝนคุณธรรมให้เกิดขึ้นกับตัวเรานะครับ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นครับผมฝากด้วยนะครับ